ริยาบททุกการทุกเมื่อเถิด นัมมามาเทวาดิเดวังสัมพุทธังโสติเดสังนัมมามาธัมมทายาดัสสังฆังโสติยาวัง นัมมามาธัมมทายาดังสังฆังโสติการกังโสติยากรวัตุนังรมัตกัญญาเทวสา หันยันเตปะทวาเทกันตาทาตาทาอานิจจการอิทะกันตานาตาปายะพระวโสที พระวันตุเม ลำดับต่อไปขอให้กล่าวตาม โอมตัสสะ โอมมหาเทวะ มหารนัม มหาวัสการัม มหาภิคเน อานัง วิญญาณัง นามัสสามิ นะโมนะมะ โอมคเนสาย มะ สิทธิ สวาหะ หิริโอ สีคณะ ปัตเยนะมะ โอมคเนสายะนะมะ เนคติตุโร สารณีคติตัมมรัมสารณีวันนิกุริยัมภาคา อริโอมวิชัยวิชัยยมาเท มหากายราสปติมหาไตรรักษณาเคลา ปาตินิขันนาสำนักนารายะอาริยมาระโทปาติยมะสุปาริภาคันตุงปาริกรันโต ทาเยปะกุมหริปะกุมปาริทิตัญญาเนยาเนสัตรูนาสัมนาสัมภยตาสัมพยะมุไหมุไหยะกะนะกะนะคิเนคิเนรัมพุนทะเรเตเตรจตุวะเตรสาสิระเมาสินเตรวะเทรบุทกัตทรมัตถภุมสารสัพพาเตธรมัสตุวินาสนัมมหาหิริโอมสรทะอินาถปรมราชาปฏิปาตาปะ องค์ทรงแสดงความสวัสดีเจริญศรีตามระบอบอันหนึ่งข้างนอกพระธรรมสำหรับขจัดมืดมนสิ่งฉงนวิจิตฉานำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่สัตว์ในไตรภพอันหนึ่งข้านกในสงฆ์ผู้จำนงธรรมทายาทแห่งมุนีนาจอมธรรมนำสิ่งสวัสดีมีความชอบในตนเดชะผลเพื่อประนามพระสดุสามสิ่งดีเลิศเป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์จงขจัดพยันอันตรายความสุขสบายกาลจิตจงประสิทธิ์โดยประสงค์อันหนึ่งข้าจงใจมากขออาราธเทพทั้งผองผู้ปกครองรักษาบรรดาสถิตใกล้ไกลในคุ้มพระดอนอมรภพสถานทุกวิมานทุกแห่งทั่วตำแหน่งอมรเสพเชิญสาธุเทพสมาคมอุดมสถานเชิญรับสักการะพีกรรมและสดับคำพรรณนาบรรดาสรรพมนุษย์ทั้งบุรุษสตรีย่อมมีอานุภาพย่อนกว่าเทพทั่วท้วนด้วยล้วนมีศักดานุภาพมหามหิกิจสิ่งใดล่วงล้นพ้นเหลือกำลังมนุษย์ของข้าสุดปรารถนาเพื่อเทวานุเคราะห์นั้นให้เสร็จกิจเหมาะนั้นครั้นบัดนี้ข้าบาเตรียมอังคาพลีกรรมซึ่งจะทำตามควรเทพทั้งมวลจงรับสรรพสิ่งซึ่งเป็นอมิสบูชาอันหนึ่งพิธีการบุญมาในไตรรัตน์แบ่งเหตุแบ่งเขตบำเพ็ญทานการอุทิศเทวดาและเสวนาธรรมก็ดีมีการรักษาศีลหรืออภินหภาวนาขออมรเทวดาทั้งผองจงได้รับกองบุญพลีสิ่งงามดีทั้งมวลจงชวนกันอนุโมทนาด้วยมหากุศลจิตให้ประสิทธิ์ปัตตานุโมทนาไมสำเร็จสุนทรเสพในวรเทพสันดานอันหนึ่งการสักการะพีกรรมซึ่งจะทำขึ้นไว้เพื่อให้สุรคณาปรีดายินดีตามแม้มีความไม่พอใจขอเทพไทยทั้งหมดจงอดโทษยกผิดอันหนึ่งกิจอื่นๆมีดาดดื่นใดๆโดยใจมุ่งอยู่ในหมู่มนุษยชาติมาตว่าเทพเห็นผิดจงมีจิตคิดกรุณายกโทสานุโทษอันหนึ่งโสเทพทุกพระองค์ผู้ดำรงทิพย์สุขเกษมกมลเปรมปราโมทจงเยี่ยโสทรงสดับพจนะคำสนองสนองและโปรดได้อนุเคราะห์มาแด่ในการถ่ายทำซีรีส์เรื่องตรวนธรณีโดยการนำ ของคุณ อธิศร ชาวปรีชาคุณสุภกิจกันอุปัตเหล่าบรรดานักแสดงผู้จัดและทุกท่านที่เกี่ยวข้องในการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ขอให้ผลงานจงเจริญถาวรยิ่งยิ่งขึ้นให้ถึงสิ่งสถิตสวัสดิ์อย่าพิบัติจากทุกระโทษใช้ประโยชน์จะได้เสื่อมคลายนำความสุขสบายเกษมกมลเปรมปรา
ได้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 ไหม มองนี่นะมองนี่มองนี่มองนี่เออเอาไข่ลงหน่อยไข่บังหน้าข้างหลังโอเคมองกล้องอีกทีหนึ่งสองสาม มองกล้องอีกทีนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ หนึ่งสามหนึ่งมาดีมองโอเค ต่อไปต่อไปไปเรื่อย
คือมองไม่เห็นไงที่ถ่ายอยู่เนี่ย ใช่ work คือเดาอีก
เรียบร้อยเอา
นี่ไงเห็นแล้ว เห็นเมื่อฉาก เห็นเมื่อฉาก
มีชุดไวใส
เห็นละเห็นละเห็นละ โอเค เมื่อกี้น่าจะถ่ายไม่ติดอะไรเลย ตอนนี้เห็นละ
ผู้กำกับครับหันหน้านี่หน่อยนะ โอเคมองกล้องนะครับมองกล้องนี่หน่อยครับมองกล้องนี่หน่อยครับโอเคดีครับดีครับพี่ตุ้ยครับมองครับพี่ตุ้ยมองหน่อยพี่ตุ้ย โอเคดีครับดีครับดีครับ ไปครับ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการเจิมครับประสิทธิให้กับทุกท่านเชิญด้านหน้า ครับจะเป็นเซตของ ผู้จัดนะครับ แล้วก็ผู้กำกับให้มีฤทธิ์มีอำนาจในการควบคุมงานทั้งหมดและต่อไปก็เป็นส่วนของศิลปินนะครับต่างๆซึ่งที่รับพรของพระองค์นะใบมะตูมนะครับในการส่งน้ำ จะมีวรรณะ พราหมณ์กับวรรณะกษัตริย์ที่จะสามารถส่งน้ำ แล้วก็ส่งน้ำเพื่อมงคลด้วยสังทัดใบมะตูมแล้วก็เจิมหมายถึงอะไรสังเป็นเครื่องมืออันมีประสิทธิภาพในการทำให้ความปรารถนาเกิดความเป็นจริงนะครับประกอบกับใบมะตูมคืออำนาจของพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์ก็เลยพระตรีมูรติผู้สร้างโลกก็ประสิทธิของทุกท่านนั้นได้รับการ ประสิทธิมีอำนาจควบคุมในมือ ผู้จัดจะเจิมที่มือก็ถือว่าเป็นการมีอำนาจในการควบคุมส่วนศิลปินนั้นจะเป็นการเจิมที่หน้าเพื่อต้องการให้หน้านั้นได้รับการนิยมชมชอบต่อไปเอาละครับลำดับต่อไปขอเชิญในส่วนของผู้จัดครับ
เออ
ยิงซ้าย ครับเชิญครับไปเชิญครับสัมภาษณ์เชิญต่อไป มาทีละห้าเลยก็ได้ ขอเป็นคู่
เฉียงตัวมาหน่อยเฉียงตัวมาซ้ายหน่อยเฉียงตัวซ้ายหน่อยนะ ตัวซ้ายหน่อยกล้องอยู่ซ้ายกล้องอยู่ซ้าย
ครับมาเลย
หมดยัง
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอตั้งภาพกองอยู่ก่อนนะครับ
พี่ได้ไหมอะคะได้ไหมได้ไหม มานี่ไงพระกลางนี่จ้ะ มาตรงพี่นี่มากล้องกล้องใครจับกล้องเนี่ย
ครับ
เอาเลย
พี่
อย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอเป็นรูปนะครับ
ขอกล้องงานตรงกลางงานนี่นะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ป่ะ
เอาอีก
นะ เดี๋ยวนะเบอร์หนึ่งสอง
ไว้เด็กหนู
มือลงมือลงหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ
อุ้ยได้ไหม จ้าไหวพอป่ะไหวพอป่ะข้างหลังค่ะไหวพอป่ะหมดป่ะ หมดป่ะ หมดนะ
มาครับมาวิดีโอหลักครับ วิดีโอหลักนะครับวิดีโอ
ด้านหลังนะคะแถวสองค่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้แป๊บนึงนะ
ขออีกทีนะคะ
หนึ่งสอง
ทุกท่านครับขออนุญาต relax นิดนึงครับขออนุญาต relax นิดนึง mini heart มา mini heart มาขออนุญาต mini heart ภาพหนึ่งมา สบายสบายไม่ร้อน
หนึ่งสอง อยู่ไหมสองรูปมาให้รูปนะครับ เฮ้ย
มาครับ
สักครู่นะคะ เฮ้ยพี่ขอนะ ขออนุญาตนะคะขอกล้องหนูนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขออีกรูปนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคพอแล้ว โอเคเดี๋ยวขอตั้ง ได้ไหม
กลางนะครับตรงกลางนะ
กลางตรงนี้นะครับหนึ่งสอง รูปนะครับ
วิดีโอด้วยครับ
หนึ่งสอง รูปนะครับหนึ่งสอง
ขอวิดีโอหลัก
วิดีโอด้วยนะครับ
วิดีโอหลัก
ครับหนึ่งสองครับ
เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับเอาอีกไหมได้แล้วนะ ได้ทุกคนนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนช็อต
ขอเป็นพ่วงกับนักแสดง
พี่โดนจะให้เตรียมชุดสามเลยไหม ชุดสามมานักแสดงทั้งหมด
ตรงนี้ครับ
ไม่ทั้งหมด
หนึ่งสอง
เอานักแสดงทั้งหมดไหม
ครับ
ขอกล้องหลักตรงกลางนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอานักแสดงทั้งหมดไหมครับ
ตรงนี้นะคะ
เข้ามาได้เลย
มองครับหนึ่งสอง รูปนะครับรูปนะครับมองนะครับ หนึ่งสองรูปหนึ่ง หนึ่งสอง คนต่อไป เล็กรอนะครับ
ให้กล้องนี้
ตรงนี้ก่อนนะครับตรงกลางก่อนนะ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
อันนี้คือสุดท้ายใช่ไหมช็อตสุดท้าย
นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับขอวิดีโอหลักนะครับขอวิดีโอหลักนะครับต้องทำเวลานะ นิ่งนิดนึงนิ่งนิดนึง
เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูป
ขออีกครั้งนะคะต้องการค่ะ
นี่เขา หนึ่งสองมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
โอเคครับพุ่งกลับหมดคิวนะครับ พุ่งกลับหมดคิวครับผม